คนที่อยู่ในสภาวะป้องกันนะไม่เคยได้รับชัยชนะหรอกนะ เจ้านะได้แพ้ในสงครามครั้งนี้แล้ว แม่น้ำคงคากำลังพยายามต้านอานุภาพของดาบทมิฬยักษ์ที่กำลังพยายามจะเจาะเข้ามา แต่ด้วยความแรงของแม่น้ำนั้นยังคงเบาจนเกินไป เปรียบเสมือนการหยดน้ำลงในถังน้ำขนาดใหญ่ เคล็ดวิชาของข้าที่เกี่ยวกับทรายนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเคล็ดวิชาโบราณเท่านั้น ถ้าหากว่าข้าสามารถใช้ความสามารถของข้าเปลี่ยนแปลงรูปแบบทั้งหมดนี้ได้ ข้าก็จะสามารถทำลายค่ายกลเรือพิฆาตสวรรค์นี้ได้ หน้าของเขานั้นดูเหมือนว่าตอนนี้สถานการณ์จะไม่ค่อยดีเลยฮะทรายที่ก่อรูปเป็นแม่น้ำคงคานั้นได้ใช้พลังจากบึงใหญ่ ในขณะที่ค่ายกลเรือพิฆาตสวรรค์นั้นได้ใช้พลังของมนุษย์ ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่ายังไงพลังของมนุษย์ก็มีจุดสิ้นสุด ถ้าหากว่าศึกนี้ยังยืดเยื้อต่อไปแล้วก็ผู้ชนะก็คงต้องเป็นคังหนานหัวแน่ แต่ด้วยกำลังคนทั้ง 3,000 คนที่ปลดปล่อยพลังทั้งหมดพร้อมกันนั้น พวกเขาจึงมีโอกาสทำลายเคล็ดวิชาของคังหนานหัว ก่อนที่พลังของพวกเขาจะหมดไป และเมื่อดูจากสถานการณ์ในตอนนี้แล้วนั้น ชัดเจนเลยว่าคังหนานหัวกำลังจะเป็นฝ่ายที่พลาดพลั้งเสียก่อน ในตอนนี้นั้นข้าควรจะทำอย่างไรดี ลูกศิษย์ของโฮสจูอี้ได้รับสัญลักษณ์ธาตุอัศนีแล้ว โฮสสำเร็จภารกิจรอง ได้รับรางวัลการเสี่ยงทายหนึ่งครั้ง เจ้าหนูน้อยนี่ไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลยจริงๆ เคล็ดวิชาคลื่นวาลี เคล็ดวิชาคลื่นวาลี ไม่มีเลยงั้นเหรอ ไม่มีทางแน่ในตอนนี้เร่งด่วนแบบนี้ทำไมเจ้าระบบเจ้าต้องทำให้มันยุ่งยากแบบนี้ด้วยล่ะ ไม่นะทรายที่ก่อรูปเป็นแม่น้ำคงคาดูเหมือนว่ากำลังจะต้านไว้ไม่อยู่แล้ว ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้ข้าควรจะทำยังไงดีนะ ถึงจะถูกต้อง เดี๋ยวก่อนนะ เคล็ดวิชาของคังหนานหัววิชาลับทรายที่ก่อรูปนั้น เป็นไปได้ไหมว่ามันจะตรงตามข้อกำหนดสำหรับองค์ประกอบของทะเลสาบนะ โดยปกติแล้วมันก็เป็นเรื่องยากนะ ที่จะวางแผนเพื่อฝึกเคล็ดวิชาของผู้ฝึกฝนระดับแกนกลางนั้น แต่สถานการณ์ตอนนี้ได้สร้างเงื่อนไขที่ลงตัวให้กับข้าแล้ว ได้โปรดเถิดพระเจ้าได้โปรดให้ข้าคาดการไม่ผิดทีเถอะสหายคังเคล็ดวิชาที่เจ้าฝึกฝนนั้นดูเหมือนจะเป็นเคล็ดวิชาที่ยังไม่สมบูรณ์สินะ นี่เจ้ามาที่นี่เพื่อก่อปัญหาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าท่านจะสังเกตได้ดีเลยนะ เคล็ดวิชาลับนี้ทรายที่ก่อตัวของเจ้านั้นข้าจำได้เลือนลางว่าข้าเคยเห็นรูปแบบที่สมบูรณ์นั้นที่ไหนสักแห่งนะแต่ข้าก็ยังจำไม่ค่อยได้ข้าสงสัยว่าเจ้าพอจะให้ข้าดูเคล็ดวิชาของเจ้าหน่อยได้ไหมแล้วให้ข้าได้ลองนำมันมาเปรียบเทียบดูนะไอ้สารเลวนี่แกคิดจะหลอกเราอย่างนั้นเหรอถ้าหากว่าเจ้าเคยเห็นฉบับสมบูรณ์มาก่อนแล้วหรอก็ทำไมเจ้าไม่อ่านให้นายท่านคังฟังล่ะมันจะไม่ง่ายกว่าหรอกหรือ ข้าภาวนาขอให้สิ่งนี้มันได้ผลทีเถอะ ขอร้องล่ะขอภาวนาให้สิ่งนี้มันได้ผลจำนวนของเคล็ดวิชาแต่ละสายพื้นฐานในตอนนี้ตรงตามเงื่อนไขแล้วเริ่มทำการรวมเคล็ดวิชาการรวมเคล็ดวิชาเสร็จสมบูรณ์เริ่มทำการสร้างเส้นทางแห่งสวรรค์บทที่1 8 บทปากัวการสร้างเสร็จสมบูรณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นกับพลังวิญญาณในร่างกายของหลินเฟิงในเวลานี้เคล็ดวิชามากมายที่เขาเคยฝึกมาก่อนนั้นได้หายไปหมดและพลังวิญญาณของเขาได้เปลี่ยนรูปแบบไปอย่างสิ้นเชิง ราวกับว่าโลกวิญญาณนั้นถูกเปิดขึ้นมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน การพัฒนาตนเองไปสู่จักรวาลอันกว้างใหญ่และจากนั้นการเกิดและตายของดวงดาวนับพันล้านดวงปรากฏการณ์มากมายของชีวิตนับไม่ถ้วนที่ถือกำเนิดและดับไปกระแสของเวลานั้นได้ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกทุกๆอย่างมีการหมุนเวียนและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการเกิดแก่เจ็บและก็ตายปากกัวสวรรค์นี่คือความหมายที่แท้จริงของการสร้างอย่างนั้นเหรอขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของเคล็ดวิชาพื้นฐานที่จะเป็นรากฐานสำคัญให้กับนิกายยินดีด้วยโหทำภารกิจหลักสำเร็จครั้งที่2แล้วเชิญรับรางวัลภารกิจหลักรางวัลภารกิจหลักในครั้งแรกนั้นได้หุ่นเชิดเทพสงครามที่ทรงพลังเป็นอย่างมากเพราะอย่างนั้นรางวัลภารกิจที่2มันคงไม่ได้แย่ไปกว่าแรกใช่ไหมชื่ออุปกรณ์องค์ประกอบ2ประการของการก่อรูปประเภทแผนภาพรายละเอียดแสดงให้เห็นถึงกฎขององค์ประกอบ2ประการของการก่อรูปรุ่งอรุณแห่งจักรวาลอย่างละเอียดและถี่ถ้วนหยินหยางที่มีพลังในการสร้างการเกิดและการตายของสิ่งมีชีวิตทั้ง6ประการการเปลี่ยนแปลงทั้ง6นี้หนึ่งในนั้นดูเหมือนจะสามารถจัดการกับค่ายกลพิฆาตสวรรค์ได้ด้วยแฮะ หงหยานนั่นเจ้าจะไปไหนน่ะ ออกไปเตรียมตัวกันเถอะในตอนนี้ทรายที่ก่อรูปเป็นแม่น้ำคงคาน่าจะต้านไว้ไม่อยู่แล้วสิ่งที่พวกเราต้องทำนั้นคือกำจัดพวกหมอกเหล่านั้นจากอาณาจักรโจให้ได้มากที่สุดความกล้าหาญของเจ้านั้นน่ายกย่องยิ่งนัก อย่าได้หยาบคาย นายท่านคังแต่ว่าเขา หงหยานใจเย็นๆก่อน ข้านั้นไร้ความสามารถยิ่งนะข้าไม่อาจคาดเดาค่ายกลเรือพิฆาตสวรรค์ของศัตรูได้ ผู้บัญชาการกองทัพโจในครั้งนี้คือ คนขายเนื้อแม่ทัพเสีย หากเขาผ่านไปที่ไหนแล้วก็ ผู้คนที่นั่นจะไม่มีวันมีชีวิตรอดออกไปได้ ตัวของข้านั้นไม่กลัวที่จะตาย แต่ข้าไม่สามารถที่จะรักษาสัญญาในอดีตของข้ากับหงเฟิงได้ นายท่านคังถ้าหากไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าท่านผู้คนในโลกนี้คงตายกันหมดแล้วด้วยน้ำมือของพวกสุนัขโจเมื่อหลายปีก่อน เป็นเราเองที่ลากท่านมาเสี่ยงด้วย ถ้าหากพี่ใหญ่ที่อยู่ในโลกใต้พิภพรู้เข้าแล้วก็ เขาจะไม่ตำหนิท่านอย่างแน่นอน เขาคงจะโทษตัวเองที่เป็นคนลากท่านมาลำบาก ข้ายังเห็นว่าท่านนั้นยังดูสงบเหมือนเช่นเก่า ดูเหมือนว่าท่านจะไม่ได้เกรงกลัวพวกทหาร 3,000 คนจากอาณาจักรโจที่อยู่ข้างนอก และค่ายกลเรือพิฆาตสวรรค์ของพวกเขาเลย ถ้าหากว่าท่านมีพลังอันยิ่งใหญ่พอแล้วก็ ได้โปรดช่วยผู้คนที่นี่ที ข้าคังหนานหัวจะขอบคุณท่านไปชั่วนิรันดร์ นายท่านคัง เจ้าเชื่อในตัวของข้าใช่ไหม ข้าเชื่อ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นข้าจะตอบรับความหวังนั้นให้เอง ทุกคนที่เชื่อในตัวของข้า ข้าจะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ นั่นมันอะไรกันนะ สำหรับตอนนี้นะครับ ทุกคนคงมีความคิดอยู่ในใจเหมือนอย่างผมเลยนะครับพระเอกของเรากำลังจะโชว์เทพอีกแล้วนะครับ ได้ skill ใหม่มากำลังจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นกันในที่สนามแห่งนั้นนะครับ แล้วมันก็จบตอนที่ 76 พอดีนะครับ ส่วนเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันอีกทีสำหรับเรื่องนี้ก็คือวันอังคารหน้านะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ